สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการแวะชิมริมทางกับผมเฉลิมศักดิ์บุญประคอง รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาชิมอาหารที่อร่อยถูกประหยัดในจังหวัดอ่างทอง วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ร้านอาหาร โด่งต้มเลือดหมูนะครับ ที่เขตพื้นที่ของอำเภอไชโย เดี๋ยวตามผมมาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ภายในร้านของโด่งต้มเลือดหมูนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของร้านกันครับ คุณนครภูลประเสริฐครับหรือพี่โด่งครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่โด่งครับผมอยากทราบว่าความเป็นมาของร้านนี่ครับ เป็นมายังไงมั่งช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อย
เริ่มแรกเลยจริงๆก็ขายอยู่จังหวัดนนท์นะครับ
ครับ
อ่าเริ่มขายจังหวัดนนท์แต่ว่าไปกลับพอดีมีลูกชายอยู่
ครับ
ฝากแม่เลี้ยงไว้ก็เลย กลับมาหาที่แถวบ้านก็ได้ไปขายอยู่ที่โพธิ์ทอง
ครับ ครับผม
ก็อยู่โพธิ์ทองตั้งแต่ริมทางข้างๆทางเป็นรถเข็นเล็กๆใสจอดอยู่ริมทางขายพวก
ครับ
ขายเลือดหมูอย่างเดียว
อ๋อครับครับ
ตอนนั้นเปิดขายแต่ต้มเลือดหมูอย่างเดียวแค่ช่วงเช้าถึงสักประมาณสิบโมง
ครับผม
ก็แดดร้อนก็เลิกเพราะตอนนั้นเป็นรถเข็นอยู่ริมทาง
ครับผม
ก็แล้วก็เลิกตอนหลังๆมาก็ขอเช่าที่เขาได้
อืม
อ่าก็คือปลูกเป็น
เช่าเช่าอยู่ที่โพธิ์ทอง
มุงจาก ที่โพธิ์ทอง
ครับผม
เช่าที่แถวๆนั้นแหละแถวโพธิ์ทองอ่ะแล้วก็ปลูกเป็นมุงจาก
ครับ
ขายอยู่ติดกับอ่ารู้สึกจะเป็น ตลาดกมลหน้าตลาดกมล
อ๋อขายนานไหมพี่อยู่โพธิ์ทองอ่ะ
สิบสองปีครับขายอยู่ที่โพธิ์ทอง
อืมขายต้มเลือดหมูอย่างเดียว
พอพอทำเป็นร้านแล้วก็จะขาย อาหารตามสั่งด้วย
ครับ
ครับเปิดอาหารเป็นอาหารตามสั่งด้วยแต่ต้มเลือดหมูเนี่ยคือเป็นอาหารหลักเลย
อืม
ที่ที่ทำรายได้ที่ว่าคน ชอบทาน
ครับผมแล้วเราย้ายจากโพธิ์ทองมาอยู่นี่ได้ยังไงพี่
อ่า ก็ เริ่มจากลูกน้องมีลูกน้องแล้ว
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันสูงมีค่าเช่าที่ค่าใช้จ่ายเรื่องลูกน้องก็ประมาณตกสองหมื่น
ครับ ครับ อืมอืมอืม
รวมแล้ว
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเรามีที่อยู่ที่นี่
ครับ
ก็มาถมแล้วก็ทำร้านของเราเองก็มาเปิดที่นี่
อืม ครับจากนี่คือย้ายมาจากที่นี่ย้ายมาประมาณปีไหนพี่
ปีห้าสิบสี่เก้าไปปลายสี่เก้า
อืม
ใช่ไหมน้ำท่วมสี่เก้าเนาะ
อ่ะฮะคือคือมาอยู่นี่เสร็จปั๊บผมพอทราบอีกตำแหน่งหนึ่งว่าของที่นี่เขาเรียกกันว่าผู้ใหญ่โด่งความเป็นมายังไงถึงเป็นผู้ใหญ่ตำแหน่งหนึ่ง
ครับครับ ก็จากจากที่เราขายของเสร็จช่วงที่อยู่โพธิ์ทองก็เกิดน้ำหน้าน้ำ
ครับ
จะต้องอุดน้ำอุดอะไรกันเราก็ไปช่วยไปช่วยกอกทรายทำกันน้ำกันอะไรกันอยู่กับพวกที่ในชุมชนน่ะ
ครับ ครับ
อยู่รู้จักกันในชุมชนก็ช่วยเหลือดูแลกันมาตลอดก็ตอนหลังมาก็ให้ผมสมัครเป็นสมาชิก
อืม ครับผม
เป็นสมาชิกได้หนึ่งสมัย
ครับ
พอหมดสมาชิกเสร็จก็อยากให้ผมมาดูแลใกล้ๆ
ครับ
เพราะว่าสมาชิกก็ดูแลเรื่องการพัฒนา
ครับผม
ก็อยากให้มาดูแลเหมือนกับว่ากันเองอยู่ใกล้ๆมีอะไรเรียกขานได้ใกล้ๆ
อ่า
ก็มาอยู่กับปกครองก็ให้ผมสมัครผู้ใหญ่
อ๋อได้มาความเป็นมาคือได้มาเป็นผู้ใหญ่
เออครับ ครับ
แล้วเรามาตั้งร้านอยู่ตรงเนี้ยพี่นะครับมีอาหารอะไรมั่งที่เราจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการแวะชิมริมทางอยู่ตอนนี้ครับไม่ทราบว่าร้านเรามีอะไรเด่นทำให้ลูกค้ามาทานเยอะอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ ก็มีอย่างแรกเลยคือที่สร้างชื่อแล้วก็คนรู้จักมากที่สุดก็คืออ่าต้มเลือดหมูครับ
ครับพี่ ต้มเลือดหมูนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือที่สร้างชื่อให้กับทางร้านโด่งต้มเลือดหมูหรือผู้ใหญ่โด่งนะครับนี่ผมชิมเลือดก่อนนะครับดูครับน่าทานมากครับสวยครับนุ่มครับรสชาติของน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมนะครับแล้วภายในร้านของเรานี่ครับผู้ใหญ่ครับมีอะไรไอ้ที่แนะนำอีกบ้างครับ
ครับ จากรองลงมาจากจากทำเลือดหมูเสร็จก็
ฮะ
จะได้สูตรน้ำจิ้มสุกี้
อืม
ก็จะเป็นสุกี้เป็นสุกี้แห้ง
ครับเราขายสุกี้น้ำไป
อ่า ได้ครับสุกี้น้ำก็ได้แต่วันนี้เราทำเมนูสุกี้แห้ง
อืม ครับเดี๋ยวผม
อ่าทะเล
ชิมปลาหมึกนะครับท่านผู้ชมครับนะครับปลาหมึก
ครับ ปลาหมึกสดๆครับ
สดๆครับ
ครับ
ตัวอันนี้น้ำจิ้ม
ครับน้ำจิ้ม
สูตรของเราเองป่ะครับ
อันนี้สูตรจริงๆเลยก็ได้มาจากจากภัตตาคารนั่นแหละเพราะว่าน้าน้าเป็นคนให้มาน้าน้าอยู่ในภัตตาคารแต่แล้วก็เรามาทำคือรสชาติจะต่างกันกับกับคนกรุงเทพที่ทานอยู่อันนี้คือต้องรสจัดนิดๆเราก็มาปรุงแต่งเพิ่มเติมเอา
อืม ครับผม ครับผม อืม ครับ
เพิ่มเติมรสชาติมาหน่อยแล้วก็ได้รสชาติที่กลมกล่อมตรงนี้ลองลอง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ลองลอง
ปลาหมึกสดๆนะครับกับสุกี้แห้งร้านโด่งต้มเลือดหมูครับ อืม เยี่ยมครับ มันออกเผ็ดนิดๆนะครับผู้ชม
ฮะครับมีมีมันมีจะเหมือนก็จะสามรสอยู่ในในในน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มให้มันรสจัดนิดนึงเพราะว่าอ่าบ้านนอกก็จะ
อืม
ทานรสจัด
ครับทานรสจัดเนาะ
อ่ารสจัดหน่อย
แล้วถ้ามีเด็กมาทานอะไรมีน้ำจิ้มที่
ก็แยกเราไม่ใส่น้ำจิ้มเข้าไปผัดเป็นเป็นผัดผัดธรรมดาผัดจืด
อืม ครับผม
เสร็จแล้วจะจะเติมมากเติมน้อยก็อยู่ที่ทานเผ็ดได้หรือไม่ได้
ครับและอันนี้ที่ผมเห็นอะไรครับ
อันนี้คือยำหมูน้ำพริกเผาครับ
อันนี้รสเด็ดเลยไหมครับ
อ่าอันนี้อันนี้ก็ รสชาติ จัดจ้านหน่อย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ
หมูเราหมักอย่างดี
ยำหมู
อ่ายำหมูน้ำพริกเผา
ยำหมูน้ำพริกเผานะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครชอบอาหารแบบรสจัดนิดนึงนะครับมาที่โด่งต้มเลือดหมูมีอาหารหลายอย่างให้ผู้ชมได้ได้ชิมกันนะครับเดี๋ยวผมชิมนี้ก่อนแล้วกัน
บอกได้ครับถ้าเกิดชอบรสจัดเท่าไหร่ขนาดไหนครับก็เรา
อืม หมูนุ่มครับหมูนุ่ม ใส่ใบโหระพาป่ะพี่
อ่าโหระพาครับอันนี้โหระพาเป็นสมุนไพร
อืมครับ ใบโหระพาท่านผู้ชมครับ
สมุนไพร พื้นบ้านเรา
และอีกอย่างหนึ่งคือ นี่พี่
อันนี้หอยกระทะร้อนครับ หอยกระทะร้อนนี่
อืม
แป้ง
มีสูตรของเราไหม
สูตรสูตรของเราครับผสมแป้งต้องหาแป้งสองตัวสามตัวที่มาผสมกัน เพราะว่าไม่ได้ใช้แป้งตัวเดียวจะต้องมาผสมเป็นสูตร
อืม ที่ผมเห็นนะครับคือมี
กุ้ง
กุ้งด้วยนะครับนะครับ
นี่ก็เป็นสั่งได้ว่าจะเอาทะเลเอารวมมิตรหรือจะเอาหอย
กรอบ นะครับ
อย่างเดียว
มีมีกุ้งด้วยครับกุ้ง แล้วก็ที่ผมเห็นอีกปูอัดนะฮะ นะครับปูอัด นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกนี่ก็ปลาหมึกสด ครับปลาหมึกสดหั่นชิ้นเล็กๆนิดนึงแล้วก็ ขาดไม่ได้คือพระเอกของงานครับ หอยครับ นะครับ ผู้ใหญ่ครับนอกจากอาหารที่เราตั้งในโต๊ะแล้วเนี่ยฮะ ภายในร้านยังขายอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายอย่างครับเป็นตามสั่งต้มอ่ามีต้มโค้งปลาย่าง
ครับ
ผัดฉ่าปลากระพง
ครับ
ผัดเผ็ดหมูป่า
นะ
อย่างพวกของกินแบบง่ายๆพวกผัดซีอิ๊วอะไรพวกนี้ก็มีข้าวผัดผัดกะเพราก็อาหารจานเดียวก็มีครับ
อืมอาหารจานเดียว อืม
เราทำตามสั่งครับตามสั่งด้วย
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ครับ
ราคาอยู่ที่สามสิบบาทสามสิบห้าบาทเท่านั้นครับไม่แพงครับ
อืม ถ้าเหมือนผมสั่งชุดหนึ่งต้มเลือดหมูข้าวเปล่าอย่างเงี้ยครับ
สามสิบห้าบาทครับ
ครับท่านผู้ชมครับมีตังสี่สิบบาท ครับอิ่มเลยครับ ต้มเลือดหมูแล้วก็ข้าวเปล่าแล้วแล้วหอย หาดร้อนนะครับ
ถ้าร้อนสี่สิบบาทครับ
กระทะร้อนสี่สิบเห็นไหมครับท่านผู้ชมเยอะเยอะด้วยนะครับ
ครับสี่สิบบาทครับ ครับ
อันนี้เยอะด้วยคือน้ำซอสซอสนี่สูตรเราไหมครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ครับของเราเองครับ ทำเองครับ
ใส่เลย นะครับเดี๋ยวผมชิมก่อนตัวนี้ ร้อนจริงๆครับ ผมอยากให้ผู้ใหญ่โด่งนี่ฝากด้วยว่าเส้นทางจากตัวจังหวัดอ่างทองมาที่ร้านเนี่ยครับเดินทางมายังไงบ้างเผื่อท่านผู้ชมที่ดูรายการแวะชิมริมทางอยู่นะจะแวะมารับประทานที่ร้านของผู้ใหญ่โด่งครับ
ครับจากถ้ามาจาก เมืองอ่างทองครับประมาณสัก สิบสองกิโลนะครับคือมาจากอ่างทองก็
ครับ
ถึง ผ่านวัดดอนกระต่ายทองหรือซ้ายมือก็จะเป็นวัดกาญจนาภิเษก
ครับ
พอถึงปุ๊บก็อีกสักประมาณห้าหกร้อยเมตร ขวามือครับ
ครับผม ครับผม
ขวามือติดถนนเลยครับจะเห็นเลยครับจะมองเห็นได้ง่ายครับ
ครับจะมีป้ายป้ายบอกนะครับป้ายบอก
ครับมีป้าย ครับถ้าก็จะไปไหว้พระแวะมาอีกสี่กิโลถึงวัดชโยครับ
อืม
ก็แวะทานอาหารตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปไหว้พระได้ครับ
ครับผม
หรือจะ
เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่ผมอยากให้ผู้ใหญ่ฝากถึงผู้ชมที่ดูรายการแวะชิมริมทางทางอ่างทองเคเบิลทีวีหน่อยครับว่า ร้านเรามีอะไรบ้างอยากให้มาทานมีอาหารในเมนูแนะนำยังไงฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับก็ ทุกทุกท่านเลยครับถ้าเกิดว่าหิวต้องการอาหารที่อร่อยนะครับอ่า หรือว่าราคาถูก
ครับ
มาที่ตำบลละถิตนึกถึงร้านโด่งเลือดหมูนะครับเพราะอยู่ติดริมทางครับหาง่ายครับผ่านมาช่วงเราเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า เราทานได้แล้วครับเลือดหมูร้อนๆ แล้วก็มีอาหารตามสั่งให้มีสุกี้มีหอยกระทะทุกอย่างสั่งได้เปิดหกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครัวจะปิดครับหนึ่งทุ่ม
ครับผม ครับผม
ครับก็ฝากด้วยครับถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็แวะลองชิมดูกันดูครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับถึง ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับคือถ้าท่านใดนะครับสนใจที่จะให้ทางรายการแวะชิมริมทางนะครับไปถ่ายทำสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า สาม แปด เจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ รายการแวะชิมริมทางต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่โด่งนะครับที่ให้เรามาถ่ายทำรายการที่นี่ยังไงต้องขอขอบคุณมากครับพี่โด่งครับ
ครับผมครับผม
ครับคุณผู้ชมครับรายการของเราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ